กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ มาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ข้อมูลบนนะครับ วิ่งลูดเบิ้ลนะครับ ให้หลัก 4 4 ให้หลัก 5 5 นะครับ 4 4 5 5 นะครับ จับคู่ข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชม 40 45 46 48 50 52 56 57 3 ตัวนะครับ 8 4 5 7 7 5 8 4 5 7 7 5 นะครับ ล่างนะครับวิ่งลูดนะครับเบิ้ลนะครับ 8 8 9 9 นะครับ 80 82 87 89 92 94 97 98 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ รัฐบาลไทยนะครับแอดม่วงนำโชคนะครับนำไปลุ้นตั้งไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม 16 มิถุนายน 65 นี้นะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับหวยออมสินนะครับหวยออมสินนะครับ ข้อมูลบนนะครับ วิ่งลูดนะครับ เบิ้ลนะครับ ให้หลัก 4 4 5 5 นะครับ จับคู่นะครับ 40 42 45 47 53 56 57 59 3 ตัวนะครับ 570 745 ล่างนะครับ วิ่งลูดนะครับ เบิ้ลนะครับ 2 2 3 3 จับคู่นะครับ 20 23 24 25 30 34 36 39 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ออมสินนะครับ แอดม่วงนำโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับหวยออมสินงวดวันที่ 16 มิถุนายน 64 นะครับ ชอบกะจัดนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับหวยธกสนะครับหวยธกสนะครับ ข้อมูลบนนะครับ วิ่งลูดเบิ้ลนะครับ ให้ 1 1 2 2 นะครับ จับคู่นะครับ 10 12 15 16 24 25 27 29 3 ตัวนะครับ 927 915 ล่างนะครับ วิ่งลูดเบิ้ลนะครับ 55 66 นะครับ 50 51 56 58 61 62 68 69 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยธกสงวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นี้นะครับ แอดม่วงนำโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ